นี่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ พ่อเป็นไก่ป่า เป็นไก่ป่าร้อย แม่เป็นไก่ป่า แม่เป็นไก่ต่อครับ เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง F1 ครับ เลี้ยงแบบปล่อยครับ นี่ครับ ตัวที่เห็นข้างหน้านี่คือเป็นไก่หนุ่มครับ เป็นไก่หนุ่ม เป็นไก่หนุ่มครับ ตัวที่เห็นข้างหน้านี่เป็นไก่หนุ่มครับเนี่ย ครับ เห็นครับ ฝูงนี่เป็นฝูงใหญ่ครับ เป็นไก่ฝูงใหญ่เติบครับ ส่วนมากสิเป็นไก่ต่อน้ำหนึ่งหมดครับ ก็ผสมไว้ไก่ต่อน้ำหนึ่งตัวผู้กับไก่ต่อน้ำหนึ่งตัวแม่ครับ ก็พยายามคัด ตอนนี้ก็คัดไก่ต่อออก จำหน่ายไปแล้วตัวหนึ่ง ก็เหลือไก่ต่ออีกตัวหนึ่งครับ ก็เร็วๆ นี้ก็สิมีคัดออกอีกตัวหนึ่ง ไก่ต่อก็สิเหลือไก่ต่อ ไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวผู้ครับ ไก่แม่น้ำหนึ่งตัวแม่ครับ สิเหลืออยู่ประมาณพันนี้ครับ ก็ส่วนที่ต่อไปก็สิคัดออกให้หมดครับ ที่ว่าเป็นไก่ต่อครับ ก็สิคงเหลือไว้ไก่ป่าน้ำหนึ่ง F1 ทั้งตัวผู้ทั้งตัวแม่ครับ เพราะว่าโอกาสรอดหม่องนี้มันมีอยู่สูงครับ เพราะว่าหมาหลาย แมวหลาย งูหลาย ก็รอดครับ ปกติหม่องนี้สิมีงูหลายครับ ถ้ามีไก่ต่อ ไก่ป่าน้ำหนึ่งตรงนี้เข้ามาปุ๊บงูก็หายครับ เพราะว่ามันลาดตระเวนหมดมื้อครับ ก็เลยงูก็เลยย้านครับ ห่าลางเทื่อมันไล่จิกหนูก็มีครับ ไก่ป่าน้ำหนึ่งอันเนี้ยมันกินหนูครับ รู้สึกว่าที่เห็นๆ คือกินหนูอยู่ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่ง มื้อนี้แดดออกครับ จั่งใดก็คอยกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ให้แหน่เด้อครับ ก็กราบขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในรายการผมครับ ทางช่องยูทูบประเด็นจินพละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม